กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับรายการวัฒนธรรมอารมณ์ดีครับอยู่ที่ช่องหัวพลอยกดหมายเลขยี่สิบสามครับ
ครับช่วงนี้ครับช่วงอินเตอร์ละเมอไทยครับเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักความแปลกใหม่เรื่องราวของวัฒนธรรมกัน
ครับ ครับผมเห็นบอกวันนี้รับรองว่าว้าว
นะฮะ นี่ไงพี่อาร์มเมื่อกี้คุยบอกพี่พันธ์พี่เท่งวันนี้ว้าวแน่
ถูกต้องครับ
แต่ว่ายังไม่ให้เจอตัวเขาบอกให้เจอของก่อน
ใช่เลยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะวันนี้จะนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าเป็นของสะสม
ครับ
อ๋อ
ของแฟนคลับที่เรียกว่าอากาเซ่
อ้าว
อากาเซ่นี่คือเขาเขาตามวงก็อตเซเว่น
กลุ่มนะฮะ
พี่
อ๋อเหรอเอาดัง
ใช่ครับ
เอาดังนะ
ดังดัง
เราไปพบกับผู้ที่เป็นเจ้าของของฉายาว่าเจ๊พรณกรุงโซลครับ
อืม
ไปพบกับคุณแม่พรรัตนาบำรุงราชภักดี และคุณดิวธิดารัตน์บำรุงราชภักดีคร
ครัับ
บ เจ้าของของสะสม
โอ้
อ๋อเหรอ
เลย
สวัสดีครับ
คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โถอามก็คือลูกสาวสะสมใช่ไหมแม่ก็เลยซื้อให้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
ขึ้นมือปฏิเสธก่อนเลย ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
สาวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณแม่กำลังจะบอกว่าของสะสมก็คือคุณแม่
แม่พร
ของแม่เองใช่ค่ะ
สะสม อ๋อเหรอ
ค่ะ
กี่กี่ปีแล้วแม่พอพอจำจำ
เพิ่งจะปีกว่า
มันเริ่มต้นยังไงถึงถึงชอบเห็นจากไหนหรือใครมาเล่าให้ฟัง
ๆก็คือทีแรกอ่ะแม่ก็ดูเกาหลีเอ้ยเกาหลี
ซีรีส์เกาหลีอะแม่ ซีรีส์เกาหลีอะสิ
เอาดูดูอ่ะง่ายพูดง่ายๆละครเกาหลี
ดู
ดูเกาหลี
ซีหลี
ชอบ ชอบจนจนสำเนียงไปกับเกาหลีแล้ว
ดูละครเกาหลี
สำเนียงจะแม่ไปทางนู้นแล้วนะ
อ๋อดูจากซีรีส์ก่อน
ใช่ทีแรกก็ชอบของ
เออ
เออ
เกาหลีนะก็ดู
พระเอกชอบพระเอกเนี่ยเหรอ
ใช่พอชอบเสร็จแล้วตอนนี้ก็ลูกสาวเปิดไอ้นี่ไงเปิดทีเอเรียลลิตี้
ชอบใคร
อ๋อ
รายการรายการ
เออ
รายการของก็
รายการ
ใช่
อตเซเว่นน่ะเขาชอบพี่
ครับ
อ๋อ
แจ็คไง
อ๋อ พี่แจ็คสัน
แจ็คสัน
ใช่
หวัง
หวัง
ค่ะ
ใช่แจ็คสันหวังเขาชอบเขาก็เลยเปิดดูแม่ก็เลยดู
เปิดดู
ดูกับเขาด้วย
เขาก็เลยอินไง
เหรอ
อ่า
อินขั้นไหนแม่ของอินของเราเนี่ย
โอ้โหอินมาก
ฉายาที่เขาให้แม่เนี่ยฮะ เจ๊พรณกรุงโซล
เออ
อ๋อ
ได้มายังไงเนี่ยครับ
อ๋อพอดีพอดีเวลาอยู่บ้านเนี้ยชอบเช็คอิน
นี่ไง
ครับ
อืม
เวลาเช็คอินก็จะต้องเช็คว่าบ้านเจ๊พรนะกรุงโซลเขาจะได้รู้ว่าเราอยู่บ้านแล้วทีนี้ก็เลยเอามาลงใน TikTok
เออ
อ่าเราก็เลยตั้งชื่อแม่ว่าเจ๊พรนะกรุงโซลให้เขา
อืม
ครับ
รู้ว่าเขาชอบ
อืม
เออเขาชอบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ตอน ตอนนี้ปริมาณความชอบ ก็อตเซเว่นระหว่างลูกกับแม่เนี่ยใครมากกว่ากัน
แม่เลย <laughs> ที่หนึ่งเลย
อ๋อเหรอ
เลยลูกไปแล้วเหรอ
เพราะว่าเวลา
เลยและ
ไปทำงานใช่ไหมคะเราเปิดกล้องดูโอ้โหแม่เดี๋ยวก็เต้นเต้นเต้นอะไรก็ไม่รู้
แต่แต่ถ้าเรามองเราถ้าเราเป็นลูกมอง รู้สึกเราชื่นใจไหม
ชื่นใจ
เพราะคุณแม่เฮ้ย
ใช่อารมณ์ดี
สดใส
อ่
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีอารมณ์ดีใช่อารมณ์
ากระชุ่มกระชวยนะ
เออ
ดีชื่นใจ
เอาก่อนหน้านี้คุณแม่ทำทำงานอะไรประกอบอาชีพอะไรมาก่อน
ก็เย็บผ้า
อ่าเป็นเป็นช่างเย็บผ้า
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่
อยู่กับบ้านเหรอแม่
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันห่างกันมากเลยนะ
เออ
เย็บผ้าแล้วไปไปชอบ
คติแม่อะไร
ก็อตเซเว่นอย่างงี้ซึ่งมันห่างกันมากเลยนะ
เออ
โอ้แต่ได้มีโอกาสมาดูซีรีส์นั่นแหละ
ดู
จุดเริ่มแรกเลย
เออ
ใช่
ชอบ
เย็บผ้าอะไรแม่
เย็บผ้าเป็นงานรองวันๆนั่งมองแต่ก็ตีเว่น
สโลแกนแม่เย็บผ้าเป็นงาน
ลอง
อ่าวันวัน
วันๆนั่งมองแต่ก็เซเว่น
นี่
เขามีคำคมด้วยอ่ะอ่ะแล้วพูดถึงเสื้อผ้าเป็นคนเย็บผ้า
โอ้โห
ใช่
ใช่
ชุดวันนี้ที่แต่งมาอย่าบอกนะว่าทำเอง
อันเนี้ย ใช่ตัดเอง
ใช่อ่ะ
อ๋อเนี่ย
ก๊อตยังไงนี่ไง
G เอ่อ God
ความหมายเป็นยังไงฮะอ่านอธิบาย
อันนี้อันนี้เป็นสัญลักษณ์
อันนี้แอเรียนะคะ
แอเรีย
เนี่ย สัญลักษณ์แอเรีย
สัญลักษณ์สัญลักษณ์ของวง
สัญลักษณ์น้องแบม
สัญลักษณ์เนี่ย
ขอ
อืม
สัญลักษณ์เหมือนกัน
งวง
อันนี้ของน้องแบม
อ๋อน้องแบม
อ๋อเหรอ
ใช่
สัญลักษณ์ของแบมแบม
โหนี่นี่ คุณแม่ลงลึกเลยเนี่ย
ตัวจริงพี่
เออ
ฟังจากเรื่องที่คุยแล้วเนี่ยตัวจริง
กี่คนแม่เขามีกี่คน ก็อตเซเว่นเนี่ย
เจ็ดคนค่ะ
อ้าว
นึกว่าตอบแปด
ท่องเลย
เจ็ดคนที่แม่รู้จักหมดทุกคนไหม
หงายเลย
อ่ะ
อะไรชื่อหน่อยไล่ชื่อหน่อยหนึ่ง
อ่า
มา
เจ บี
อ่า
มาร์คเคอร์แจ็คสันพักจินยองชเวดองแจแบมแบมคิมยุกยองก็เซเว่น
อ่า โอ้
แก๊งสามชาติมีใครมั่ง
มีพี่เท่ง
อ่า
อ่า
อีกคนสองคน
แล้วก็มีพี่โหน่ง
อีกคนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็พี่พี่หม่ำ
เ
อ่า
อ่า
ออ
แต่ว่านึกนึกนานกว่านะ
พี่เท่งขึ้นก่อนด้วยนะ
นานกว่า
นึกนานกว่าก็เซเว่นก็เซเว่นนี่ไล่เป็นปั๊บปั๊บ
อ่า
เออ
ใช่ใช่ใช่
เลย
ใช่หม่ำที่โหน่งนี่ชื่อเรียกง่ายนะแต่
ตัวจริงนะตัวจริง
อืม
นึกนึกก่อน
นึกก่อนนึกก่อนเดี๋ยวกลัวผิดไง
แม่แล้ว เจ็ดคนน่ะชอบเท่าๆกันไหมหรือมีชอบใครเป็นพิเศษไหม
เมนยุกยอมค่ะ
เมนยุคยอมก็คือชอบยุคยุคยอมที่สุด
อ่าชอบ เป็นเมน อ๋ออะไรอะไรที่ที่ทำให้เรารู้สึกชอบผู้ชายคนนี้
ชอบผู้ชายคนนี้เหรอเขาน่ารักเขาจะเต้นเขาจะร้องเขาก็ดุกดิกดุกดิกน่ารักจึ๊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 กอย่างเงี้ย
เออ อ๋อเป็นไงคนนี้ดุคนนี้ชอบไหมคนนี้
พอพอพอได้ไหมฮะครับคล้ายครับพลาไหมฮะยุคยอมไหมฮะ
ชอบไหมคนนี้
ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่คือไม่ได้นะ
แม่แม่เราเราเราพูดความจริงกันนะแม่รายการนี้ฮะ
เออ
เออแล้วแล้วยังไงต่อแม่ซื้อของเหรอหรือหรือฟังเขาก่อน
ซื้อรูปก่อนทีแรก
บอกลูกสาวไหมว่าเราเราชอบเราอยากได้
ใช่
ชอบ
ของ
ร้องให้ซื้อของ
ชอบบอกว่าซื้อเออซื้อรูปให้
ซื้อ
ซื้อรูปร้องให้ซื้อรูปก่อนอันดับแรกเลย
แม่หน่อย
เริ่มจากรูป
ร้องให้ซื้อรูปอืม
ใช่
รูปรูปอะไรอ่ะ
รูป
รูปผมวงอะพี่โปสเตอร์อะ
รูปถ่ายอ่ะ
รูปรูป
อ่า
อ๋อรูปถ่าย
โปสเตอร์
โปสเตอร์อ่ะใช่
อ๋อเหรอ
เล็กๆเหรอฮะรูปเล็กๆเงี้ยเหรอครับแม่
ใช่ ไม่ใช่ค่ะรูป
รูปใหญ่
อ๋อโปสเตอร์เลยเหรอฮะ
โปสเตอร์ติดฝาผนัง
ค่ะ
ก็เลยซื้อให้เขา
เหมือนเหมือนเมื่อก่อนเวลาเราชอบดาราคนไหนก็จะรอหนังสือดาราภาพยนตร์พี่แล้วก็ดึงไส้กลางแล้ว
เออ เออ
ใช่
แปะ
อ่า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 
แปะผนัง
เดี๋ยวข้างหลังเนี่ยของแม่หมดทุกชิ้นเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้ซื้อค่ะ
ไม่ได้ซื้อ
อ้าวแล้วได้มาได้ยังไงฮะ
แฟนคลับส่งมาให้
อากาเซ่ก็คือแฟนคลับคนอื่นๆของ ก็อตเซเว่น
ใช่
ใช่
พอรู้ว่าแม่ชอบ
ใช่
ก็ส่งมาให้แม่เลย
ใช่
อ๋อเหรอ
อ่า
โอ
ใช่
น่ารักจัง
เออ
้เออนะ
ถ้ายุกยอมอยู่ตรงนี้กับเรา
อืม
แม่อยากจะพูดอะไรกับเขา
แม่อยากจะบอกว่า
คติแม่
ยุกยอมลูกแม่งามแท้พ่อคุณ
อ่า
โอ้ยเป็นเพลงเลยนะแม
และใน่เมื่อเรารู้ว่าคุณแม่ชอบยุกยองวันนี้ครับ
อืม
คุณพระช่วยของเราครับผมไม่น่าเชื่อครับคุณเท่ง
อย่าบอกนะฮะ
คุณอาร์มครับผม
ยอม
ครับ
เราพยายามติดต่อแล้ว
ครับ
จริงอ่ะ
ทีมงานเราไม่ได้เติมตังค์ฮะ
ยุกยอง
โอ้ถ้าถ้ามาจริงทำไงแม่
โอ้ย
เออ
เฮ้ยมันคือยังไงแม่มันยังไงอะ
ยุกยองไม่มาแม่แต่นั่งยิงยองมา
อยู่ตรงนี้เลย
ได้ยินยอม
เออ
ยิงยองก็ได้นะ
ก็ได้ ได้ได้
อะถามในมุมลูก้สาวอะพอเห็นคุณแม่เราเขาชอบเลยเราไปแล้วเลยความชอบกับอีกอะรู้สึกไง
โอ
โอ้โหมันก็ปลื้มอ่ะแล้วแบบว่ารู้สึกว่าเขาไม่เหงา
อืม
อ่าไม่
อีก
อืม
เหงาหนึ่ง
อย่าง เหมือนเราไปทำงานเงี้ยใช่ป่ะคะแล้วก็แบบเหมือนเขาก็อยู่บ้านคนเดียวเงี้ยเออ
ดูกล้องเหรอดู
อืม
ใช่ดูกล้องดูกล้อง
กล้อง
อืม
อยู่บ้านคนเดียวเราก็คิดว่าเขาจะเหงาเขาจะอะไรเออไม่เหงาเลยเพราะว่าเขามีลูก
ใครบอก
ใครบอก
ใครบอกว่าแม่อยู่คนเดียว
อ่า
อ่ะ
แม่อยู่กับลูกเจ็ด
ไอ
อ๋อ โอ้เรียก้เป็นลูกแล้วอะ
อ่าลูก
อืม
ผมว่าผมว่าเทปนี้ออกไปนะ
ทิพย์
ต้องถึงหูยุกยองเลยเนี่ย
ยุยอง
ยุกยอม
แต่แต่
เออ
ต้องถึงหู
แต่น้องแบมก็น่าจะเห็นแล้ว
ยูขยอมยูขยอม
เออ
น้องแบมเห็นแล้วนะ
อ๋อน้องแบมรู้จักคุณแม่แล้วนะฮะใช่ไหมฮะ
น้องบอก
เห็นเขากดถูกใจในทวิต
อ่ากด
อ๋อ
เตอร์
ถูกใจ
เหรอ
อะค่ะ
อ๋อมกดให้คุณแม่ด้วยเหรอ
แบมแบมมากดให้คุณแม่เลย
ใช่แล้วก็ม้า
ใช่ในทวิตเตอร์
ธรรมดา
จุ๋มม้าจุ๋ม
ค่ะ
อยากรู้จักแม่มากขึ้น ในหนึ่งวันชีวิตประจำวันของแม่ทำอะไรบ้าง
ก็นั่งเย็บผ้าแล้วก็ดูก็
หุงข้าวหุงปลาให้
ไม่ไม่
ตักจูกิน
ไม่ทำไม่ทำด้วย
ข้าวก็ไม่หุงข้าวก็ไม่หุง
เหรอ
เอ้าเหรอ
ตื่นขึ้นมาก็นั่งเย็บผ้าแล้วก็เปิด
เปิดทีวีด
อ่าเปิดูทีวีดูเมื่อก่อนเปิดไม่เป็นให้ลูกสอนพอ
ดูซีรีส์ดูผลงาน
ครับ
ลูกสอนเปิดเป็นตอนนี้เปิดทั้งวัน
อ๋อ
โอ้โหพักไหมแม่มัน
พาเพอ
เปิดทั้งวันเลย
มีพักไหมมีช่วงพักไหม
ไม่พักอะ
พักสายตา
พักทำไม
โอ้โห
เออ
โอ้โห
พักทำไม
เหมือนชื่อคนเกาหลีพักทำไม
อ่าพักทำไมไม่จริง
เออ
เออ
ถ้าพูดถึงเพลงแหละครับแม่เพลงที่แม่ชอบของวง ก็อต เซเว่น ที่ชอบมากเลยเพลงอะไรครับ
เพลงจัดไลท์
อืม
ฮัตแครี่
อื้อหือ
อ่า
นานา
อืม
อืม
โฮมรัน
อืม
อื้อหือ
โอ้ แล้วก็ ริบบอนของ
This one อ่านั่นน่ะอ่า
ของแบมแบม เออนั่นแหละ
นั่นน่ะน่ะ
ริบบอนริบบอน
ครับโอ้โหพาเราดูแต่ละชิ้นได้ไหมครับแม่มัน
ได้ค่ะ
เออไปดูอ่ะ
มีความสำคัญพิเศษยังไง
อืม
เริ่มจากทางนู้นก่อน นี่คือเจ็ดคน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตุ๊กตาตุ๊คนไหนนะที่แม่บอกว่าเป็นชอบเขาอะ
ใช่
นี่ลูกนี่
เมนเมน
ขอผมขอจับได้ไหมขอขอดึงมาดูหน่อย
ได้ค่ะ
อ๋อแม่ชอบคนนี้
เมนนี้เป็นภาษาวัยรุ่นบอกว่า
เป็นหลักเหรอเป็นเหมือน
ใช่ใช่
เราชอบใครเป็นหลัก
อ๋อ
ใช่ใช่
ครับ
ชอบตกอ่าคนหลักก็คือคนนี้
ใช่
อ๋อเมน
หน้าตาเขาน่ารักนะถ้าเป็นตัว
ค่ะ
เออ
จริงเขาคือคนไหนแม่
คนไหนคนไหน
นี่
อ๋อเหรอ
อ๋อเออเหมือนอยู่นะ
ชี้เร็ว
เนอะตุ๊กตา
เหรอเออ
เหมือนเหมือน
เขาทำเหมือนอยู่ทรงผม
น่ารัก
โอ้ย
อุ้ย
หล่อหล่อ
เหรอ
หล่อมาก
พูดเวลาพูดเสียงเขาไงเสียงของเขาเวลาเขาร้องเพลงเต้นน่ะ
เสียงก็ น่ารัก
อืม
น่ารักไปหมด
ชอบไปหมดนะเนาะ
แต่ ถ้าแม่บอกว่าโอ้นี่หล่อแต่กี้หล่อไม่ใช่นะอืมหล่อ หน้าหน้า
ขยายอะ
หล่อ
หน้าคือหน้าชัดมากอืม
หน้าจริงจัง
อ่า
หล่อ
เหมือนหล่อตะโกนเอ
เออหล่อมาก
เออนะฮะ
อ
หล่อมาก
ก็มี
มีหมอนมีพวงกุญแจ
อ่าพวงกุญแจ
นะครับ
อ่
เนาะ
อันนี้อันนี้น่า
อ่ามาทาง
า
รัก
นี้อู้
อ่าทำคุณครับ
ตามมาฮะ
แล้วก็มาคอลเลกชันเลยนะ
สติกเกอร์ฮะ
คอลเลกชันเลยเหรอแม่
มีแก้วด้วยแม่
แม่อ่างั้นนี่เวลาเก็บที่บ้านคือต้องเก็บอย่างดีเลย
อย่างดีเลยไม่ให้ใครแตะไม่ให้
ได้กินไหมกาแฟ
เพราะว่า
ใครยุ่ง
คนมาจะมาจับไม่ได้เดี๋ยวมันแตกขึ้นมาแล้วโอ้
ใช
ยุ่งเลย่เสียดาย
โห เรื่องใหญ่นะ
ใช่อืม
แล้วนำมาใช้ไหมแม่นำมาใช้จริงไหม
เออเอามาดื่มอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ใช้เก็บเดี๋ยวมันเลอะเดี๋ยวมัน
ไปใช้ไป
ลูกสาวบอกเคยใช้แค่
เก่า
ใช้ครั้งเดียว
ครั้งหนึ่ง
ครั้งเดียวก็คือทำคอนเทนต์
อ๋อ
โอ้ยแม่ทำคอนเทนต์กับเขาด้วย
แหมรู้จักคอนเทนต์ด้วยนะ
เออทำคอนเทนต์ด้วยอ่า
ครับว่านี่ ดื่มให้เห็นรูปหน่อย
นี่ไง
เอาเรื่องนี้ตั้งโชว์ไหมฮะมีขึ้นหิ้งขึ้นอะไรไหมฮะ
โชว์
ขึ้นค่ะ
ไม่ได้เก็บอย่างคนเดียวให้ให้คนเห็นด้วยนะ
ใช่ทำออฟฟิศเลย
ใช่
ทำออฟฟิศให้ ก็อตเซเว่น อยู่เลย
ใช่
เออ
สุดๆจริงๆคือตอนนี้คุณแม่กับลูกสาวนอนนอกบ้านนะฮะ
ก็นี่แสดงว่าถ้าเขาออกเพลงใหม่มาแล้วก็ช่างต้องฟังตลอด
ต้องฟัง
ก็ฟังตลอดแหละหนัง
กล่องเขียวๆนี่คืออะไร
เอ่ออัลบั้ม
อัลบั้มอัลบั้มใช่แล้วก็มี
อัลบั้มรูปเหรอ
ลูก
แผ่นซีดีอยู่
แล้ว
อยู่ใน
ในนั้นอ่ะ
ก็มีแผ่น
นี้เหรอฮะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอขออนุญาตดูได้ไหมฮะแม่
คือหน้าปกมันใช่
ได้ได้
ดูอันนี้ก็ได้ค่ะ
อ่าอันนี้ดูใกล้ๆหน่อยอยากอยาก
เออเออ
อันนี้อันนี้ของของ
ดูว่า
อันนี้
คือผม
น้องแบม
ของน้องแบม
ผมชอบความความที่เขาทำนะ
อ๋อเหรอ
ใช่พี่
คนที่ทำของพวกนี้เขาทำแบบน่ารักอ่ะน่าสะสมอ่ะดูเดี๋ยวพี่เท่งแล้วก็พี่อาร์ม
ใช่ อย่างดีพี่เขาก็จะต้องมีเป็นภาพใช่ไหมเป็นสมุด
ยังไงนะ
ใช่ค่ะ
ภาพมีอะไรอยู่ด้านในนะครับอันนี้แกะได้ใช่ไหมครับแม่
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ได้ได้
เขาก็จะมีรูปขออนุญาตนะครับพี่พันธ์
มีรูป
นี่ฮะ
หล่อไหมล่ะ
นี่สมุดหนังสือนี่
ลูกแม่หล่อไหมล่ะ
นี
นึกว่าชมผม
ข้างหลัง
่
ไม่ใช่นะ
ข้างหลังรูปข้างหลัง
แม่คุยอยู่ด้วยกันหล่อไหมล่ะหล่อไหมล่ะ
น้องแบม นี่ไงหล่อไหมล่ะ
นี่ไง ไม่ใช่หล่อธรรมดาหล่อไงครับแม่
หล่อมาก
อืม
โอ้มีสติกเกอร์เนี่ยก็จะเป็นของสะสมของอากาเซ่
เอามีทุกอย่างเออ โอ้น่าสะสมนะจริงๆแม่บอกว่าเคยมีคนเนี่ยมามาคุยกับแม่มาสัมภาษณ์กับแม่เนาะ
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าเรื่องของรายการทีวีเนี่ยนี่น่าจะเป็น
ครั้งแรกไหมครับแม่
แรกๆไหมแม่
ครั้งแรกเลยค่ะ
ที่มีโอกาสมาออกรายการ
ถึงถึงลงทุนตัดชุดนี้มาเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้เออ
แต่แต่อันนี้เป็นของเหมือนกับว่าอ่ะแม่มานี่ก็ได้มาเหมือน
มาข้างหลังนี่เลยเนี่ย
อุ๊ยน่ารักมากเลย
เหมือนไม่ใช่ของสะสมแต่เป็นของที่
อันนี้ลูกสาวทำ
อ๋อพี่ดิวทำเหรอฮะ
คือตอบแทนแฟนคลับ
ใช่ ที่เขาส่งของมาให้
ส่งไปให้แฟนคลับที่เขาส่งอันเนี้ย
อ่ะมุดผมกับพี่อาร์มส่งส่งพัดมาให้แม่อ่ะ
เอา
ใช่
ก็มีคนนี้โอ้พันเอ้ย
เออ
ครับ
เรา
หลุดไปได้
ผม
อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันพันเอ้ยมันจะเห็นใจกันตรงนี้แหละ
ยังไงเออ
ผมพี่อาร์มพี่เท่งส่งรูปก็อตเซเว่นให้แม่ปุ๊บ
อ่า
ใช่
ส่งมาหลายหูส่งตลอดเลย
อ่า
ค่ะ
แม่ก็รู้สึกว่าเอออยากอยากมีอะไรให้เขา
ใช่
ใครเป็นคนคิดเนี่ย
ก็เลยให้ลูกสาวทำ
นี่ลูกสาวคิดลูกสาวทำ
ใช่
อ๋อเหรอ
ส่งมา
ใช่
ก็ส่งกลับมาให้
ตอบแทน
ใช่
พวกผมสามคนเนี่ยเหรอ
มันเป็นอ๋อนี่เป็นหวีเป็นกระจก
ใช่ ใช่
แล้วนี่
ส่วนอันนี้เป็นยาดม
อ๋อยาดม
อ๋อ
เหมือนเคสใช่ไหมเป็นเคสยาดมกัน
เหรอ
ขออนุญาตนะครับ
เหรอฮะ
อ๋อ
พอดีมันมีรูปก็เซเว่นด้วย
อ่า เข้าใจทำน่ารักเลยอ่ะ
ใช่
น่ารักมันก็เลยที
น่าเป็นศิลปินนะฮะ
คือบางทีเด็กวัยรุ่นบางคนเดี๋ยวนี้ก็ติดยาดมแทนที่จะถือเป็นขวดของเขาก็มีมีเป็นเหมือนเป็นเคสยาดม
อืม
ใช
มา
่
ก็ดูทันสมัยดูวัยรุ่นขึ้นมาเลย
ให้เขาพกไปในคอนเสิร์ต
โอ
อ๋อ้แล้วก็มีแค่ชิ้นเดียวด้วย
อืม ใช่เพราะทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่
ผมผมชอบในในมุมของแม่ที่แบบว่าอยากคืนความสุขให้กับคนที่เขาส่งความสุขให้เรา
อืม ใช่
อืม
โดยแบบว่าไม่ได้คิดว่าเออ
ใช่ไหม อืม
เราต้องเป็นฝ่ายรับไง
ใช่
เขาให้เรา
ใช่
เราก็มีอะไรเออผมว่าสังคมถ้าคิดแบบนี้นะพี่
ต้อง
นะ
อาร์มพี่เท่ง
ไม่ได้รักกันเฉพาะในกลุ่มอากาเซ่ที่เป็นแฟนคลับ ก็อต เซเว่น
นอกกลุ่ม
เออ
มีคนที่เขารู้ว่าเป็นเป็นเป็นเมนจากอีกวงหนึ่ง เขารู้ว่าแม่ชอบ ก็อต เซเว่น
อยู่ในด้อมเดียวกันไง
นะ อ๋อ บีที
โอ้
เอส ก็อต เซเว่น จะด้อมเหมือนกัน
ด้อม
เอาแม่เชิญครับ
แม่ใช้คำว่าด้อมได้ดีมากเลยครับแม่
เออ
บี ที เอส นี่แม่นั่งสายสีอะไรแม่ อยากจะบอกอะไรคนวัยแม่ไหมที่เขาเห็นแม่วันนี้แล้วก็การชอบแม่มันก็ทำให้เรามีความสุขอะไม่ทำร้ายใคร
เออใช่ใช่
แล้วของที่มีอยู่ก็ไม่ได้ไปลงทุนซื้อมานะมีคนส่งมาให้แม่อยากบอกอะไร
เออ
ก็อยากบอกว่าชีวิตเราอ่ะก็แก่ลงทุกวันทุกวันนะเรา
กับเพื่อนๆ
อืม
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะมีลมหายใจอีกไหม
อืม
อืม
ความสุขของเราอ่ะทำไปเถอะ
อืม
ไม่ได้เดือดร้อนใคร
อืม
อีกอย่างหนึ่งอ่ะ สุขภาพจิตเราก็ดีลูกหลานเราก็สบายใจ
เออ
ทำไปเลย
เนี่ย
แม่
นะ
คิดอย่างแม่นะคิดบวกอะ
อืม
อืม
แล้วก็คิดดีด้วยนะ
อือฮึ
และสิ่งที่ได้ได้มาคือมันแม่ชื่นใจไหม
สุข
ชื่นใจ
ชื่นใจนะ
ชื่นใจ
ชื่นใจว่า มีแฟนคลับของก๊อตเนี่ย
ใช่พูดแล้วยังขนลุกอยู่เนี่ย
ส่งของ
เออ
เห็นไหมส่งมาเนี่ย
ส่งของมาให้เราก็เท่ากับเราอยู่ในกลุ่มของแฟนคลับนั่นแหละ
ใช
อ่า
ครั่บ
คุณแม่ถ้าอยากให้คุณแม่ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหรือเด็กๆที่กำลังชมอยู่บ้างคุณแม่จะจะบอกว่า
ก็อยากจะฝากบอกเด็กๆว่าที่แม่ชอบ ก็อตเซเว่นน่ะ
อืม
แม่ไม่ได้ฟังแค่เพลงหรือเต้นแต่แม่ชอบตรงที่เขาอะเข้มแข็ง
อืม
มีความมุ่งมานะ เออทำความฝันให้สำเร็จแม่ก็อยากจะฝากบอกว่าเออเอาแบบอย่างของเขา
อืม อ
อืม
อย่างใดอืย่างหนึ่งก็ได้ที่เขาทำอะ
ม ถ้ามีคอนเสิร์ต ในเมืองไทยสักที่อะไรเงี้ยไม่แน่นะเนี่ย อาจจะได้ขึ้นเวทีนะ
เออ
อ๋อแม่จริงๆนะ
ว้าว
ว้าวเลยแหละ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาติดต่อมาแม่ไปขึ้นคอนเสิร์ตด้วยนะมาครบเลย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ไม่เอานะ
ยังยัง
ประมาณนั้นเลยนะ
นะ
บอกให้
เออ
ต้องทำใจไว้นะไม่ได้นะ
ได้ได้ <chuckles>
เอ อ
เผื่อใครๆอยากจะ รู้จักคุณแม่มากขึ้นเงี้ยเข้าไปให้กำลังใจคุณแม่ได้ช่องทางไหนคุณแม่
อ่า
ก็ช่อง TikTok ยุนอึนดิวหนึ่งเก้าห้า แอนเจ๊พรณกรุงโซลอะค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณแม่พรรัตนาและพี่ดิวธิดารัตน์ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่นำความสุขมาสร้างเป็นรอยยิ้ม
ครับ
นะความสุขช่วงหน้ายังมีอีกครับผม
ครับผม
พักกันสักครู่ครับคุณพระช่วย